ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำเค้กโรลแฟนซีรูปหัวใจนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์กันนะคะไปติดตามชมนะคะว่ามีส่วนผสมและวิธีทำกันอย่างไรนะคะติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมจะเห็นนะคะพี่แมวเตรียมส่วนผสมเอ่อของการทำขนมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะวันนี้ก็จะมาทำขนมนะคะจะมาทำเป็นเค้กโรลกันนะคะซึ่งจะเป็นเค้กโรลรูปหัวใจนะคะจะสำหรับวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึงนะคะคลิปเปิด ช่วงนี้พี่แมวก็เอาใจคอวันวาเลนไทน์หน่อยนะคะค่ะเราก็จะมาทำตัว pattern ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นส่วนผสมของแป้งที่จะทำ pattern นะคะ pattern ก็หมายถึงตัวนี้นะคะหมายถึงลายต่างๆอย่างเช่นวันนี้พี่แมวทำรูปหัวใจใช่ไหมคะพี่แมวก็จะวาดรูปหัวใจเนี่ยใส่กระดาษไขเอาไว้นะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะนี่นะ แล้วพี่แมวก็จะเอามา บีบนะคะแป้งลงในรูปหัวใจนี้ ก่อนอื่นเราก็มาลงลงมือมาลงมือทำก่อนนะคะแป้งสำหรับที่จะมาทำ pattern กันนะคะติดตามค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องนะคะเนยนะคะอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมของ pattern นี่พี่แมวจะเขียนไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ พี่แมวใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะวันนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวพี่แมวก็จะมาตีส่วนผสมให้เข้ากันนะ พี่แมวใช้เครื่องตี electric นะคะ electric hand นะคะ ตีเบาๆก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำตาลจะฟุ้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่แมวจะตีให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วเรากลับมาดูนะคะ ค่ะพี่แมวตีได้ส่วนผสมประมาณนี้แล้วนะคะเข้ากันแล้วก็เป็นสีนี้นะคะเราก็จะมาใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วตีต่อนะคะด้วยความเร็วปานกลางค่ะ ตีจนเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะพอตีเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็มาใส่แป้งลงไปเลยนะคะ แล้วพี่แมวก็จะตีต่อนะ speed เริ่มโลดเอ่อเริ่มแรกนะคะขอโทษนะคะเริ่มแรกเนี่ยได้ความเร็วต่ำก่อนเดี๋ยวแป้งจะฟุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ เราก็จะตีจนเขาเข้ากันนะคะเดี๋ยวพี่แมวขอปาดขอบอ่างหน่อยนึงนะคะ ถึงเราจะตีแป้งน้อยขนาดไหนเราก็ต้องปาดขอบอ่างนะคะท่านผู้ชมคะเพื่อให้แป้งขอบขอบอ่างเนี่ย เขาผสมเข้ากับ พวกเนยพวกนี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะเอาล่ะ ตีต่อให้เขาเข้ากันเลยค่ะนะ ค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวตีต่อจนแป้งเขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาผสมสีนะคะผสมสีตามที่ท่านต้องการนะวันนี้พี่แมวขอใช้สีชมพูนะคะรูปหัวใจเนาะ แมวก็จะใส่สีลงไป แล้วก็จะคนให้เขาเข้ากันนะคะ พอเราคนแป้งเข้ากันกับสีเรียบร้อยแล้วเป็นสีตามที่ท่านผู้ชมต้องการแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปบีบนะคะ เราจะไปใส่ถุงบีบนะเอาไปบีบบีบรูปหัวใจนะ นี่นะคะ เอาละพี่แมวได้ สีชมพูตามที่ต้องการแล้วนะ เอาละค่ะพี่แมวพอใจเท่านี้เดี๋ยวไปใส่ถุงบีบแล้วมาบีบกันค่ะค่ะท่านผู้ชมก็พี่แมวก็นะคะเป็นหัวกลมๆนะคะใช้หัวบีบกลมๆนะพี่แมวก็จะแต้มนะคะครีมไว้ ใต้กระดาษสักหน่อยหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไม่ให้กระดาษเขาเคลื่อนนะคะ บัตเตอร์ครีมของเราหรือเออ butter ของเรานะคะไม่ใช่บัตเตอร์ครีมนะคะ butter หมายถึงแป้งนะคะแป้งเค้ก นะคะพี่แมวจะจะติดไว้อย่างนี้นะเพื่อที่จะไม่ให้กระดาษเนี่ยเขาเคลื่อนนะให้ pattern เนี่ยเขาอยู่อย่างนี้แล้วพี่แมวก็จะบีบลงไปนะคะวิธีบีบนะคะรูปหัวใจเนี่ยเราก็จะบีบนะคะเดี๋ยวพี่แมวบีบให้ดูเนาะ พี่แมวจะใช้บีบหัว ก่อนนะเป็นรูปบีบทีละข้างนะ นี่พี่แมวก็จะเอาลงมาแบบนี้ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ บีบด้านนี้มาเฉียงมาด้านนี้ก่อนแล้วด้านนี้ก็มาด้านนี้เดี๋ยวพี่แมวบีบให้ดูใกล้ๆนะคะ ปรับกล้องแล้วจะได้ให้ท่านผู้ชมเห็นใกล้ๆพี่แมวจะบีบนี่นะคะหัวตรงนี้ ก็ลากลงมานะ แล้วก็ด้านนี้ ก็ลากเข้ามาติดกับด้านนี้มุมนี้นะคะก็จะเป็นรูปหัวใจค่ะ ช่วงที่ท่านผู้ชมทำพิมพ์เออทำแพทเทิร์นอยู่เนี่ยอย่าลืมนะคะอย่าลืมเออเปิดเตา warm ไว้นะคะ ทุกครั้งที่อบขนมนะคะพี่แมวจะย้ำเสมอว่าให้เปิดเตาอบไว้นะ ลากเขามาทีละข้างนะคะก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะ เอาละค่ะเดี๋ยวพี่แมวบีบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะนะ ท่านผู้ชมคะพี่แมวก็บีบเป็นรูปหัวใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่แมวนำเข้าแช่ตู้เย็นก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะนำเข้าแช่ตู้เย็นนะคะในช่องแข็งนะคะช่องแช่แข็งเลยนะคะแล้วเราก็มาทำตัวแป้งกันนะคะตัวพื้นนะคะค่ะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงที่เรารอ เอ่อ แพทเทิร์นเนี่ยนะคะตัวแบบของเราแช่ช่องฟิตเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำตัวแป้งกันนะคะคือตัวเค้กโรลเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเริ่มด้วยที่ไข่นะคะ ไข่แดงค่ะใส่ลงไปในอ่างผสมเลยนะคะ น้ำตาลทรายนะพี่แมวใช้น้ำตาลทรายป่นนะคะเพื่อที่จะได้ละลายง่ายนะ จากนั้นเราก็จะมาคนให้เข้าๆกันนะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะอัตราส่วนผสมเดี๋ยวพี่แมวจะเขียนไว้ให้ข้างล่างคลิปเนาะแล้วก็อย่าลืมวอร์มเตาก่อนนะก่อนจะทำขนมทุกครั้งพี่แมวเคยบอกตลอดนะคะ ค่ะเราก็จะผสมนะคะให้น้ำตาลเขาละลายนะ เอาละค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นกันต่อ พี่แมวจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะใส่ไปเลยค่ะนะน้ำมันพืช คนให้เขาเข้ากันกับไข่แดงนะ ใช้ตะกร้อมือนี่แหละค่ะนะ จากนั้น น้ำใบเตยนะคะถ้าเกิดใครไม่มีน้ำใบเตยนะคะอย่างพี่แมวไม่มีน้ำใบเตยพี่แมวก็จะใช้น้ำเปล่านะคะผสมสีเขียวเอานะคะแล้วก็ผสมกลิ่นใบเตยลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้าๆกันนะ ก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ สีเขียวๆก็มีสีสวย จากนั้นเราก็จะมาใส่ส่วนผสมของแห้งกันนะ ทำง่ายๆค่ะสูตรนี้นะ แม่ก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปในแป้งเค้ก เกลือป่นนะคะ ผงฟูค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมของแห้งทั้งหมดนะ เอาละ แมวก็ขอคนเขาหน่อยเนาะ ให้เขาเข้าเข้ากันนะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาใส่ในส่วนผสม ที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะ เอาละพี่แมวก็จะใส่แป้งลงไปเลย ครึ่งนึงก่อน เพื่อนำทางอย่างที่เคยบอกนะคะ แล้วก็คนให้เข้าเข้ากัน เราก็มาใส่แป้งต่อนะ คนนะคะ ส่วนที่สามใส่ลงไปเลยนะ จากนั้นเราคนแป้งเสร็จนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้สีเขียวอย่างนี้ ถ้าเกิดไม่เขียวตามที่ท่านต้องการก็สามารถผสมสีเพิ่มได้นะท่าน แต่ถ้าเป็นน้ำใบเตยจริงๆก็ขอให้ เอ่อคั้นน้ำใบเตยให้เข้มข้นนะคะ เอาละค่ะ พี่แมวพอใจเท่านี้นะคะ เราก็พักแป้งไว้ก่อน เราก็ไปตีไข่ขาวกันต่อนะ ท่านผู้ชมคะ เราก็มาตีไข่ขาวกันต่อเลยนะคะ พี่แมวก็ใส่ไข่ขาวไปแล้วนะ ตีก็เป็นฟองหยาบๆก่อนนะคะ พอเขาเป็นฟองหยาบได้ที่เราจะมาใส่ครีมออฟทาท่ากันนะคะ โอเคก็เป็นฟองหยาบแล้วเราก็มาใส่ cream of tartar กันเข้าไป อ่า เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ จากนั้นตีต่อให้เป็นฟองละเอียดค่ะนะ เดี๋ยวพี่มาพี่แมวตีต่อเป็นฟองละเอียดแล้วเรากลับมาดูนะ ค่ะพอเขาเป็นฟองละเอียดแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายนะคะ ไปทีละช้อนนะคะ เราก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าก็จะเป็นครีมขึ้นมาตั้งยอดอ่อนๆนะคะ พี่แมวก็จะใส่น้ำตาลทรายไปทีละช้อนนะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะหมดนะ อย่าใส่น้ำตาลทรายไปทีเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละนิด จากนั้นตีให้เขาตั้งยอดอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะ ค่ะไข่ขาวของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ตั้งยอดอ่อนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะ เราจะไม่ตีจนตั้งยอดแข็งนะ เพราะว่าเดี๋ยวผสมแล้วแป้งเขาจะไม่นิ่มนะ เอาละค่ะ พี่แม่ก็จะเอาไปผสมในแป้งนะคะ นี่นะคะ แป้งของเรานะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมกันนะ ผสมลงไปทีละส่วนนะคะ แบ่งไข่ขาวออกเป็นสามส่วนนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมตีไข่ขาวตั้งยอดแข็งเกินไปเนี่ย การคนหรือผสมให้เข้ากันเนี่ยก็จะใช้เวลานานนะคะ แล้วก็จะทำให้แป้งไม่นิ่มด้วย แป้งก็จะแข็งแน่นนะคะ ถ้าเราตีเป็นฟองละเอียดแล้วตั้งยอดอ่อนพอประมาณนะคะ ไม่ต้องถึงกับเหลวนะคะ ตั้งยอดอ่อนๆเหมือนที่พี่แมวโชว์ให้ดูเนี่ย อ่อนประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ย เวลาเราเขย่าหรือว่าเช็คเช็คเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะ ติ๊กเอ่อเอ่อสั่นอย่างนี้นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะผสมไข่ขาวให้หมดแล้วเรากลับมาดูนะ ท่านผู้ชมคะพี่แมวผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ กับไข่ขาว จากนั้นเราก็จะนะคะ เอาแพทเทิร์นจากนะคะ ช่องฟิตออกมาเลยนะ เราก็จะมาเทไข่เอ่อส่วนผสมของ ตัวขนมลงไปเลยนะคะ อย่ายกขึ้นสูงนะ ต่ำๆพอแค่ห่างจากถาดเค้กประมาณสามนิ้วนะคะ สามสี่ นิ้ว เดี๋ยวเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะ ใส่เข้าไปตรงกลางอย่างเงี้ย กดลงมาให้หมดเลยอ่า นี่นะ เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ ปาดปาดเขาให้เสมอกันเนาะ เผื่อตรงมุมเนี่ยเขาจะอาจจะไม่เสมอนะ เราก็ปาดให้เสมอกัน เอาละ แม่พอใจเท่านี้นะ เราก็จะมาเคาะก้นถาดหน่อยนะ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศ เอาละค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปใส่ถาดกันต่อนะ พี่แมวก็จะทำตามสูตรพี่แมวเหมือนเดิมนะคะมีถาดใบใหญ่ใบหนึ่งใส่น้ำร้อนลงไปประมาณหนึ่งเซนนะ อ่า แล้วก็ ใส่ขนมลงไปเลยนะคะจากนั้นก็เข้าอบนะ ใส่ถาดขนมลงไปเลยแล้วก็เข้าอบค่ะนะพี่แมวก็จะใส่ถาดขนมลงไปข้างบน เดี๋ยวพี่แมวนำอบเข้าอบก่อนนะคะ ท่านผู้ชมคะนี่นะคะพี่แมวเข้าอบแล้วนะคะขนมของเรานะคะก็จะเห็นถาดเล็กซ้อนอยู่ถาดใหญ่นะคะถาดที่เราหล่อน้ำร้อนเอาไว้นะคะ ค่ะถ้าเกิดสุกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะขนมของพี่แมวก็สุกเลยนะพี่แมวก็ย้ายจากถาดเอ่อที่เราเอ่อหล่อด้วยน้ำร้อนมันลงมาไว้ข้างล่างนะคะพอสุกปุ๊บเอาถาดออกมาแล้วก็ เอาถาดขนมเค้กออกจากถาดเอ่อน้ำร้อนนะคะ ค่ะแล้วเราก็ทิ้งให้เขาเอ่ออุ่นๆสักพักนึงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมากลับเค้กกันค่ะ พี่แมวก็จะย้ายนะคะจากที่พี่แมวไว้บนผ้าเพราะว่าเขาชื้นจากเอ่อเปียกน้ำนะคะพี่แมวก็ต้องเช็ดด้วยผ้านี้แล้วเราก็มาไว้บนตะแกรงนะคะเพื่อที่เขาจะได้ระบายความร้อนนะคะเดี๋ยวให้เขาอุ่นๆสักแป๊บนึงเราค่อยมากลับเค้กกันนะ ท่านผู้ชมคะเราก็จะมากลับเค้กกันเลยนะพี่แมวก็จะแซะข้างๆออกหน่อยนะเพื่อที่เค้กเขาจะได้ออกง่ายนะคะหลุดออกมาง่าย เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะตะแกรงนะคะให้ทา บัตเตอร์นะคะก็คือเนยหน่อยนะคะเพื่อที่เขาจะได้คว่ำกลับมาง่ายนะ นี่นะคะพี่แมวก็จะกลับเลยนะ อ่าได้แล้ว นี่นะคะก็จะได้ออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ รูปหัวใจของเราเดี๋ยวเราก็จะมาลอกกระดาษออกเลยนะ ก็จะเห็นรูปหัวใจของเรานะคะ ได้แล้วค่ะนะ เห็นไหมคะรูปหัวใจนะคะ วางนี้เดี๋ยวพี่แมวให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ซูมให้ดูแล้วขยับกล้องหน่อยนี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นลายรูปหัวใจสีชมพูนะคะพื้นสีเขียวใบเตยนะคะ ค่ะเดี๋ยวทิ้งให้เขาเย็นอีกสักแป๊บเดี๋ยวเราค่อยมาทำโรกันนะ ค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็ทิ้งไว้เขาแห้งประมาณสักสิบห้านาทีแล้วพี่แมวก็จะมาโรนะคะโรคือคลึงให้เขาเออ เนียนๆหน่อยนะคะคลึงให้เขาแบบ โรง่ายๆนะ พี่แมวก็จะใส่นี่เลยนะกระดาษ ไขลงไปเลยนะแล้วก็กลับเลยนะคะท่านผู้ชมกลับได้นะคะง่ายๆนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ เพราะว่าขนมเนี่ยเขานิ่มมากนะคะกลับง่ายค่ะนะ จากนั้นพี่แมวก็จะมาโรนะคะพี่แมวจะใช้พี่แมวจะไม่โรหลายรอบเพราะว่าพี่เค้กของพี่แมวเนี่ยอันใหญ่นะคะก็จะโรเป็นโรใหญ่เนาะ ถ้าท่านผู้ชมถนัดก็ บางคนทำแผ่นใหญ่เขาก็จะโรเป็นคล้ายๆกับเลขหนึ่งไทยนะคะโรเป็นแต่พี่แมวเขาจะโรแค่รอบเดียวเนาะ จะทำให้ดูนะ พี่แมวก็จะใช้นี่ที่โรนะคะเป็นฐานหรือใครจะใช้เอ่อตรงหน้าท้องนี่ก็ได้นะเดี๋ยวพี่แมวให้ดูนะ บางทีไม่ถนัดก็ใช้ตรงนี้ช่วยนะ อ่า นี่นะคะ พับกระดาษลงไป ขยับเขาหน่อยนะ เอาละค่ะ นี่นะพี่แมวก็จะโรแค่นี้ค่ะนะ โรง่ายๆนะคะนี่ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะพี่แมวก็จะโรแค่ชั้นเดียวพอนะ รอบเดียวนะ จากนั้นพี่แมวก็จะ ม้วนเข้าไว้หัวท้ายกระดาษนะคะ นี่นะเพื่อที่จะให้เขาอยู่ตัวอยู่ทรงนะ เอาละค่ะเราก็จะทิ้งให้เขาเอ่อเย็นขึ้นมานะคะเย็นหมดเลยนะคะทั่วทั้งเค้กเลยแล้วเราค่อยมาใส่ไส้ครีมกันเนาะ พี่แมวก็แกะออกมาเลยนะนี่นะคะเดี๋ยวพี่แมวก็จะใส่ครีมลงไปเลยเพราะว่าเย็นแล้วนะ นี่นะคะ แล้วพี่แมวก็มีสตรอเบอรี่นะคะใส่ไส้ตรงกลางเนาะ อันนี้พี่แมวก็มีครีมนะคะเรียบร้อยแล้วพี่แมวตีไว้เรียบร้อยแล้วการตีวิปปิ้งครีมนี่ก็เข้าไปดูได้ในคลิปก่อนๆนะพี่แมวก็จะตักใส่เลยนะคะนี่นะ ทาเขาลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบสตรอเบอรี่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เอาละ แมวก็พอใจเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่สตรอเบอรี่ลงไปกันค่ะ นี่นะคะสตรอเบอรี่ของพี่แมวพี่แมวก็จะเรียงลงไปเลยนะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะ แม่ว่าสามแถวกำลังดีนะคะ ก็จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะของพี่แมวก็สลับกันไปนะ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง อย่าลืมนะถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ เอาละค่ะนะ แค่นี้นะคะแล้วเราก็จะมาโรลกันต่อนะเราก็จะม้วนเขาเข้าไปเลยนะพี่แมวก็จะม้วนเขาเข้าไปง่ายๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยให้เขาติดกันนะ เราก็ทำง่ายๆไปที่บ้าน จากนั้นพี่แมวก็จะใช้กระดาษตัวเดิมนี่แหละค่ะนะคะ พันหัวพันท้ายก็เหมือนเดิมนะ เพราะอันนี้เป็นเค้กโรลแค่ โลเดียวนะเราก็ แล้วพี่แมวก็จะนำเข้าตู้เย็นนะ เออประมาณสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะคะเพื่อให้เขาเซตตัวเพื่อที่เราจะเอาออกมาตัดง่ายๆนะคะเดี๋ยวพี่แมวนำเข้าตู้เย็นก่อนนะค่ะพี่แมวใส่ถาดนำเข้าตู้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาชมค่ะ ค่ะพี่แมวก็เอาขนมออกจากตู้เย็นแล้วนะคะเขาก็เออเซตตัวแล้วเนาะแล้วพี่แมวก็มีนี่นะคะ มีดนะคะสำหรับจะตัดพี่แมวก็เอาแช่น้ำร้อนไว้นะคะเพื่อที่จะได้ตัดง่ายนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกระดาษออกกันเลยนะเราก็มาแกะกระดาษออกกันเลยนะ กระดาษที่พันไว้นะคะ เอาละค่ะ นะ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะนี่นะคะ สวยมากเลยนะ แกะกระดาษออกไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตัดหัวตัดท้ายนะ กระดาษนี้วางไว้ก่อนมีดนะคะมีดที่แช่น้ำนี่แบบน้ำร้อนเนี่ยนะแล้วก็เช็ดให้เขาแห้งนะคะมีดเขาก็ยังร้อนอยู่เราก็ตัดหัวนะคะตัดหัวตัดท้ายนะ นี่นะ พี่แมวก็ตัดออกอ่ะ แล้วก็มีดจุ่มน้ำร้อนไปอีกแล้วก็ตัดนะคะ เดี๋ยวพี่แมวเลื่อนมาทางนี้ให้ดู นี่นะคะก็จะได้ออกมาแล้วเศษๆนี่ก็เอาไว้ทานได้นะอย่าลืมนะคะมีดนะคะต้องเช็ดเสมอนะคะ แต่พี่แมวก็มีเทคนิคก็คือว่าเอาแช่น้ำร้อนไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเวลามาตัดเนี่ยครีมตรงนี้เขาจะเรียบสวยนะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะทำการตัดเป็นชิ้นๆๆเลยนะคะแล้วก็มาแต่งใส่จานเสิร์ฟกันนะคะเดี๋ยวกลับมาดูเนาะ พี่แมวจะแบ่งลักษณะนี้นะคะจะแบ่งครึ่งนะคะแล้วก็จะแบ่งเออเป็นส่วนๆไปเนาะพี่แมวก็จะแบ่งครึ่งนี้ตัดไปเลยนะ นี่นะคะอย่าลืมนะคะมีดจุ่มน้ำร้อนแล้วก็เช็ดให้เขาแห้งนะแล้วก็จะตัด ค่ะเดี๋ยวพี่แมวตัดเสร็จแล้วเรากลับมาดูค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่แมวก็ตัดออกมาสี่ชิ้นเองนะคะอีกชิ้นใหญ่นี่เดี๋ยวพี่แมวจะตัดที่หลังนะคะจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูลายก่อนนะคะที่เป็นลายรูปหัวใจนะคะเราตัดออกมาก็จะเห็นนะคะนี่นะคะ นี่นะเดี๋ยวพี่แมวหมุนให้ดูเนาะ ก็จะเห็นลายรูปหัวใจนะคะ ไส้ก็จะเป็นไส้เอ่อ ครีมกับสตรอเบอรี่นะ ค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงพี่แมวก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะนะคะเอ่อ เค้กโรลแฟนซีรูปหัวใจสำหรับวันวาเลนไทน์ค่ะขอบคุณมากค่ะ